เลือกที่นั่งเลยครับเลือกที่นั่งเลย ไหนเธอเข้าไปกับปุ่มได้ก่อนไหนยัง
อือฮึ
ตอนนี้นั่งทำอะไรกันบ้างมึงไม่เคย
มันเข้าอ่า มันเขียนว่า S P A T I A L
นั่นแหละสภาเทียมมันเข้าไป
มาแล้ว
เข้าไปเลือกห้อง เข้าไปห้อง space เข้าไปมันขึ้นมันขับ space ยัง มันจะวิ่งไปวิ่งมาแล้วเธอจับมันไม่ได้
อู้ทำไมมันหลายวงกลมจังเลยค่ะ
อ๋อเรื่องมีเยอะคือครูไปเที่ยวมาหลายร้อยกว่าห้องครูเยอะไปหมด
เออ
เธอเห็นเป็นแผงยังแผง
เห็นแล้ว
แผง space เราไปเลือก หาเธอขึ้นมา
มันไม่ขึ้นของหนูต้องเข้าอ่า
อ๋อเข้าได้ได้แอคเจ็ดถูกไหม เอ ซี ซี เจ็ดถูกไหม space เอ ซี ซี เจ็ด
A C C เจ็ด เดี๋ยวแล้วแป๊บนึงครับ จอมันสั่น
นี่ เฮ้ยต่อได้จะต่อแล้ว ต่อ เห็นยัง
ยัง
ฮะ
ยังค่ะ
อะไรเธอนั่งทำอะไรเนี่ย
<laughs>
ไม่เออ เธอเห็นไอ้สเปซไหม ศิลปะสมัยใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
เออ ไม่เห็นในแผงเมนูยังว่าที่มีเรื่อง เราก็เดิน
อ่า เดี๋ยวนะ
อ่านหัวอ่านดิ
อึ มันเลื่อนไปเลื่อนมาค่ะคร
ใชู่ใช่เธอแค่เอามันมันมันสามารถไปจับไอ้ตัวที่เล่นไปเล่นมาได้ตัวเนี้ย ไปจับไปตรงที่เป็น เดี๋ยวเราสักพักหนึ่งนี้
อ้อยแอคเจ็ดอยู่ไหนวะ
เห็นไหม เห็นของเพื่อนไหมตรงสเปซอ่ะ ดูไปห้องใครก็ได้แล้วเข้ารูปกลมเออ
เอาหาย มีแอคหก
แอคเจ็ดใช่ไหม
แอคเจ็ดนี่ค่ะ
เออยิงเข้าไปเลยแอคเจ็ดอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่หน้าจอนะเพราะว่านี่เข้าจากสองมิติอันนี้สามมิติ
กดตัวนี้ตัวเดิมใช่ไหมคะ
ไม่แล้วตัวไหนกูไม่เห็นเลย
นี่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 อันเนี้ย อันเนี้ย
เออใช่ยิงไปได้แอคเจ็ด
มันไม่เข้า
เข้าที่
มันไม่เข้า
ที่บอกปุ่มทับเบลทับเบล นี่แหละยิง
เนี่ย ยิงแล้ว
ยิงถูกไหม
ยิงถูกแล้ว
ยิงไง
<laughs> มันไม่เข้าอ่ะครู
ไม่มันมีแสงเลเซอร์ถูกไหม
ถูกเนี่ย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 
ยิงเข้าเลยยิง
มันไม่เข้าอ่ะ
ไม่เข้าเลย
มันไม่เข้า อ่าได้แล้ว
โอ้ เอายังอังกฤษนะ อังกฤษเธอไปหาลูกกลมๆลูกเธองานเธอศิลปะสมัยใหม่
อ้าว
เห็นไหม
ครูหนูเริ่มปวดหัวแล้วนะ <laughs>
เออ
เดี๋ยวได้แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มันขึ้นมาอีกแล้ว <sighs> ไม่น่าไม่น่าเป็นหนูเลยกู
ไปไป
มันขึ้นเป็นอันวงกลม
ก็วงกลมมาเธอเดินเข้าไปใกล้ เราไป
อ๋อ
ดูชื่อมันเขียนว่า ศิลปะสมัยใหม่เดินเดินสิ
อยาก
นี่นี่วิธีเดินอันนี้อันนี้เดินไปหน้า
อ๋อ
อันนี้อันนี้เดินไปหลังอันนี้อันนี้ เลี้ยวซ้ายอันนี้เลี้ยวขวาเออเอาเอา
ตาย
อ๋อที่ว่าไม่ไปไหนคือมันไม่รู้จักปุ่มเดินนี่
<laughs> ตาย
เดินไปรอบๆบ้างเดินหาลูกกลมเจอ
เดี๋ยวนะคะ
เอาเครื่องไทย present อยู่ไหน อ่ะเจอไหมลูกกลม
มันล็อกไว้อะโห
ล็อกอะไร ทับเวลคลิกปุ่มทับเวล เออยิงเลย เข้ายังตัวเราเจอเข้ายัง
ค่ะละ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 ค่ะค่ะละค่ะ
พิมพ์เว็บไซต์วิไลคิด เครื่องเครื่อง
หนูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โลกมหัศจรรย์
เข้ายัง
ค่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปดูของหนูก่อนค่ะ
เธอยังหาเธอไม่เจอใช่ไหม
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงเข้าไป
อ๋อ
อ๋อได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วคนคนนำเสนอพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเธอไปอ๋อเดี๋ยวแค่นี้เข้ายังอ่ะเฮ้ย เข้าได้ก่อนห้องเพื่อนนะ
อันยอง
ห้องอะไรนะ
ศิลปะสมัยใหม่ค่ะ
ศิลปะสมัยใหม่เธอไปเข้าห้องไหนเออ คุณจะได้ดูแล้วว่าแล้วการควบคุมเมาส์อีกเยอะนะ ซูมออกมาได้มีคนอยู่ที่กี่คนละครบไหม
ใครเต้นอยู่เนี่ย
เสียงเสียงเธอจะสั่งการได้นะ กล้องเธอมีไมค์บอกให้เพื่อนคนไหนเต้น
<laughs>
สั่งเลย
อืมเปิดตัวไหนนะคะ
ไม่บอกบอกให้คนไหนคนไหนเต้นเต้น
อันปันเต้นค่ะ
อันปัน อันปันเต้นโชว์ได้ไหมจ๊ะ ไหนอันปัน ไหนอันปันเต้นโชว์ในจอหน่อย เอา เต้นกดหนึ่งถึงห้าไง เดี๋ยว นี่เครื่องไทยเครื่องไทย เดี๋ยวนี้กันไงอ่าโอเคกดนี้ตรงนี้นะครับตรงเครื่องหมายใช่ไหม ฟังโน้นเฮ้ยเต้นจังไหนวะ
<laughs>
นี่หนึ่งสองสามคนเลขหนึ่งถึงเลขห้านะจะเต้นห้าห้ากดปุ่มตัวซีตบมือ กดปุ่มตัว วาย เย่ เอาเธอเอาไหนเนี่ยเอาไหน นะ กด space bar กระโดดกระโดด โอเคพร้อม
ภาพมันไม่ขึ้นอะค่ะ
เดี๋ยวที่มันกำลังโหลดอยู่ ขึ้นยังขึ้นจะขึ้นจะจะมาเนี่ย
เออยังไม่ขึ้นเลยค่ะ
ขึ้นเลยเห็นเพื่อนไหม
เห็นค่ะ เห็นเป็นอ่า
เพื่อนเต็มตัวยัง
ยังค่ะ เรืองแสงอยู่ค่ะ
อ๋อเลยจะมาลังโหลดกำลังโหลด เน็ตช้า
อันนี้ อันนี้คือบังคับ
ใช่ใช่เดินหน้าก็โยกไปข้างหน้า เออ
มันเป็นปุ่มเราต้องกด
เออมันกระโดดเป็นกบอ่ะ
อ๋อ มันจะกระโดดใช่ไหมคะ
เอาเอาศิลปะสมัยใหม่เขาก็บอกอย่างนี้ไหมเอาไงเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนขึ้นไปเลยเดี๋ยวพวกคุณเขาเก่ง โอเคดูจากจอแล้วเนี่ยเช็คชื่อดิเช็คชื่อ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้า สองสี่หกแปดสิบสอง อ๋อโอเคละเริ่มเจอภาพออกยังของเพื่อนพร้อมแล้ว
ยังไม่พร้อมเลยค่ะ รูปยังไม่ขึ้นเลยค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ เพื่อนรูปขึ้นหมดแล้วใครโกงขึ้นตัวไปแล้ว เดี๋ยวลองทักเพื่อนอย่าให้เพื่อนให้เพื่อนกระโดดบอกชื่อเพื่อน
อ่า กดปุ่มไหนนะ
ไม่บอกบอกพูดใส่ไม้นี่แหละกล้องเธอมีไม้ในตัว พูดเลย
ได้ได้
พูดพูดพูดเอา
หาหาชื่อก่อนค่ะ
ไม่ แว่นเธอมีมีมีไม้ในตัวบอกสั่งเลยให้ใครเต้น
กล้อง <laughs> กล้องปรบมือค่ะ
ถ้าตบมือ กดมือกดมือกดตัวอะไรครับ ตัว C นะกดมือกดตัว C ไหนไหน ชื่ออะไรนะ ไม่ชื่อเล่นอ่ะ ฮะ อ๋อแนนเหรอแนน เดี๋ยวเดี๋ยว คนเดียวก่อนคนเดียวเดี๋ยวไม่ต้องใช้เป็นใจ อ๋อ
ค่ะ
ไหนแนนกระโดดได้กระโดดกด spacebar แนนกระโดด กระโดดจ้ำจ้ำกด space bar อ๋ออย่างนี้ของเธอขึ้นยัง
ยังค่ะ
โอ้ยคน present ภาพมันจะขึ้นเลย ของเขาขึ้นหมดแล้ว ขึ้นยัง
ยังค่ะ
ที่ตามไม่ดีนะจอขึ้นยัง รูปขึ้นยัง
มัน มันขึ้นหมดแล้วแต่รูปมันไม่ขึ้นกับอ่า คนนะคะ
เฮ้ยเพื่อน เห็นเพื่อนไหม
เห็นค่ะแต่เป็นภาพเรืองแสง
อ๋อยังโหลดไว้ไม่หมด พอพาเดินได้ไหมเห็นภาพอะไรก่อนไหม
ไม่เห็นเลยค่ะ
นะมันเกี่ยวกับกล้องมือหรือเกี่ยวกับอะไรเลย
โอ้ยครูหนูก็จะแยกสีออกอยู่ไหม
แค่นี้ก่อนนะ เห็นแล้วยังเพื่อนมารอแย่แล้ว
<laughs> แต่วิ วิดีโอมันขึ้นอยู่นะคะ
ของเธอมาแล้วนี่ ของเธอจะเป็นผู้ชายนะเป็น user ครูผู้ชายมีหนวดเห็นไหม เธอจะเออเธอเห็นตัวเองนะเพื่อนเห็นไหมเพื่อนเห็นละ
เอ้า
เธอยืนอยู่หลังเดินมาหน้าคุณครูเดินมาหน้า เดินไปกลางเวทีเดินไปกลาง stage ไม่เนยไม่ได้อ๋อเออหันหน้ามาหันหน้ากับเพื่อนโอเค เห็นยัง
มันไม่เห็นเพื่อนอะครูมันเป็นแบบภาพสีขาวๆคนสีขาวๆ
ไม่เห็นเพื่อนเพื่อนเห็นเธอหมดเลยนะ ทำไมเนี่ยยกคนมาเริ่ม ดูถ่ายรูปแบบ มาหน้าเนี่ย เออ ไม่เห็นอีกเหรอ
เห็นแต่วิดีโอค่ะ
ฮะ
วิดีโอ
อ๋องั้นพาไปดูวิดีโอก่อน อ่าเดินไปตรงวิดีโอครับ เดินเดินไปตรงวิดีโอ
ชุบ
เดินยัง อ่าโอ้โหกระโดดเลย วิดีโออยู่ไหน
อุ้ย
ตอนนี้ คนที่กำลังนำเสนออยู่นี้ชื่อโทนี่นะครับคนนี้ โทนี่ก็ได้ ตรงนี้ข้างหลังไหนเธอพาเพื่อนข้างหลังมาอยู่ไหนล่ะ เอา หันมาหลังตามตามคนตามตัวสิ หันมาหันกลับหลังมาไปที่วิดีโอเออออกนอกตึกแล้ว
เดี๋ยว
นี่ให้ตามคนที่พูดเนี่ย ครู
เห็นหรือยังคะ
ครูจะได้ดูด้วยว่าเขาไปไหนแล้ว เออนะ ใช่ใช่ใช่คนนี้คนนี้เขาเอา user กูไปใช้ชื่อคนนี้
อ่าทำไมวิดีโอมันไม่ขึ้นล่ะคะ
เห็นไหม
ไม่ขึ้นค่ะ
ภาพเป็นยัง
ภาพวิดีโอขึ้นค่ะแต่ มันไม่มี
ภาพอื่นๆขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วอ่ะพาพาไปดูเขาจะเดินไปดูแล้วไปแนะนำ ภาพอะไรบอกเพื่อนด้วยเพื่อนจะ
ภาพ ภาพแรกนะคะเป็นอ่า
อ่า
ภาพ การละเล่นค่ะ
อะไร อยู่ตรงไหนพี่กัด
อยู่ทางซ้ายค่ะ ซ้ายมือของ
ซ้ายเห็นเคยเห็นรถเก๋งไหมอยู่ทางไหนรถเก๋งท้ายรถเหรอ
ใช่ค่ะ อยู่ท้ายรถค่ะ
ท้ายรถเก๋ง เป็นรูปอะไรเป็นรูปหัวกะโหลกเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
รูปอะไรศิลปะสมัยใหม่อ่ะ
นี่ค่ะ มันจะเป็นชาวบ้านนะคะ
เออ
เต้นรำกันอยู่นะคะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วชาวบ้านเขาทำอะไรอยู่ อ๋อนั่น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 กอดคอกันสามคนใช่ไหม
ตรง
ใช่ไหมสามคนเปล่า
นี้ โอ้เยอะอยู่ค่ะ
ในรูปไหมในรูปอ่ะ ชาวบ้านเต้นรำเธอยังหาไม่เจอ เจอไหม
ก่อนรูปผู้หญิงอะค่ะ
ใช่ไม่ใช่เออ เออหาแต่เริ่มเก่งเลย ไม่เจอเจอไม่เจอ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว มีอะไรบ้างบรรยายไป
มันจะมีอ่าชาวฝรั่งเศสนะคะ ยืนดูคนละเล่นอยู่เดียวค่ะ
ชาวฝรั่งเศสอ๋อคนฝรั่งเศสเนี่ย
ตรงนี้ ใช่ค่ะ การละเล่นดนตรี เต้นรำค่ะ รูปที่สองนะคะ
ไม่ได้สอนลูกอะไร
รูปผู้หญิงค่ะ มันจะมีสองด้านนะคะ คือถ้ามองดีๆ มันจะเป็นผู้หญิงที่อ่า แววตาดุร้าย อีกรูปหนึ่งจะเป็นอ่อนโยนนะคะ
เหรอในกล้องตัวสามมิติเห็นเป็นไง
<laughs> สวยค่ะ
ของเธอดูแล้วเป็นดูร้ายเลย
โอ้ ของหนูดูดูร้ายค่ะ ดูร้าย รูปที่สามรูปที่ผู้ชายฉีกยิ้มค่ะ
โดนโดนดึงแก้ม
โอ้อย่าบังสิคะ
ใครบัง ใครบังเธอเขาก็ไม่รู้ไปบัง ใครกระโดดเต้นหน้าจอลูก อ๋อ
ค่ะ จะเป็นการที่ผู้ชายถูกบังคับให้ยิ้มนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออให้พรีเซนเตอร์อยู่ข้างหน้าเวลาคนอธิบายไปยืนข้างหน้าหน้าลูก เอองั้น
<laughs>
จะได้เห็นกัน
เป็นอ่าเป็นรูปผู้ชายถูกฉีกยิ้มนะคะ
ตัวจริงเออ
อ่าบังคับให้ยิ้มอะค่ะ
อ๋อแบบเธอเลยใช่ไหม
<laughs>
แบบไปยิง
อืม แล้วก็ถ้า
ไปไหนต่อ
รูปถัดไปเป็นรูปอ่า จะมองเป็นสมองก็ได้ค่ะ
จะมองเหรอ
เดี๋ยวนะคะ มันจะเป็น อ่า ฝั่งที่แบบว่าพูดสั่งการให้พูดดีกับพูดไม่ดีค่ะ
หมีหมีใครเนี่ยหมีบังกันเต็มเลยหมีอ่ะ
<laughs>
ตัวซูมเข้าไปหน่อยซูมเข้าไปหน่อย
เหมือนจะเป็นแบบว่า อ่า ฝั่งดีกับฝั่งไม่ดีค่ะพูด
อ๋อ
แยกกัน ค่ะ
ดีอะไรที่ว่า
รูปที่เท่าไหร่แล้วนะ รูปที่ห้าค่ะ
เดินไปแล้ว
อ่า รูปผู้ชายกอดกันสามคนนะคะ
อ๋อหมายความว่าไง
ถ้ามองดีๆมันจะเป็น อ่า รูปคนมากมายค่ะ ต่างแล้วแต่ละประเทศค่ะ ต่างคนต่างช่วยเหลือกันนะคะ
แล้วใครไปนั่งยิ้มอยู่นะเราคนนึง
ไหนเนาะ
อ๋อ user ครู user ครู
อาชิบ
ครูนั่งสังเกตการรอฟังพอดีเลย
ถ้าเราเดินถอยมาข้างบนนะคะ
โอ้โหคนเยี่ยมนะ
<laughs>
ดูมองไป
ข้างบน
ในในก็
โอ้ยอย่าบังสิคะ คุณก้อง
นะคุณหมีคุณหมี
อ่า รูป อ่า จะเป็นรูปโลกค่ะ
ไหนไหนเอาให้ดู
รูปโลกนะคะ มันจะเป็น
รูปโลกหรือรูปพระอาทิตย์
รูปโลกค่ะ โรค โรค
ไหนอ่านให้เจอดิ
จะเป็นรูปมือที่ต่างมือต่างช่วยเหลือโลกค่ะ มีทั้ง อ่า ไวรัส ธรรมชาติหรือว่ารักษาโรคค่ะ รูปตรงกลางนะคะ โอ้ รูปตรงกลางจะเป็น อ่า ความเชื่อค่ะ ทั้งผีทั้งปีศาจนะคะ ที่อยู่ร่วมโลกกับเรา และรูปต่อมาเป็นรูป อ่า
เดี๋ยวผมไปควบคุมเมาส์อยู่อ่ะเดินมาตามเพื่อนไปผมไม่เห็นรูปอะไรต่อไป
อ่า รูปคนที่หวาดกลัวค่ะ
รูปไหนอ่ะ
รูปที่เอาลวดเย็บ อ่า กระดาษมาทำอะค่ะ <laughs>
อ๋อรถเสียวกระดาษใช่ไหมนี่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 หมายความว่าไง
ใช่ค่ะ มันจะเป็นแบบว่าทำแบบจากจิตวิญญาณของเราค่ะ ภายในความหวาดกลัวของเรา แล้วก็รูปต่อมาเป็นรูปต้นไม้ บ่งถึง บ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติของโลกของเราค่ะ แล้วก็รูปสุดท้ายนะคะ รูปหัวกะโหลกค่ะ กับผู้หญิง หมายความว่า อ่า ต่างคนก็ต่างมีชีวิต มีชีวิตแล้วเราก็ต้องจากไปนะคะ เป็นสิ่งที่ อ่า เป็นเศษธุลีค่ะ โอ้ ใครเนาะเนี่ย ด้านหน้าของรถจะเป็น อ่า ประวัตินะคะ เอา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  ข้างหน้าก็จะเป็นรถยนต์ค่ะ อ้าปวดตา
เอาเดินที่ไหนแล้วเดินครบห้องยัง
ครบแล้วค่ะ
อ๋อเดี๋ยว ห้องที่เป็น พี ดี เอฟ
พี ดี เอฟ
คลิกได้ไหมเลื่อนเลื่อนเปลี่ยนหน้าได้ไหม วิดีโอดูได้ไหม
วิดีโอดูยังไม่ได้เลยค่ะ
นะ คลิกเข้าไปมีรูป เพลงไหม ไอตัว พี ดี เอฟ ศิลปะสมัยใหม่มันคลิกเปลี่ยนหน้าได้ไหม ลองเดินกลับมาดูสิ ผมจะคลิกได้ไหม ท่านผู้ชมคลิกได้นะตัวคนทำมาคลิกได้ไหม
คลิกไม่ได้ค่ะ
ฮะ
คลิกไม่ได้
อ้าว ได้นะเวลาเมาส์ไปคลิกให้มันรูปลูกศรน่ะ คลิกได้ไหม พี ดี เอฟ นะ
ลูก
เจอไหม
ลูกศรไม่ขึ้นค่ะ
ตอนไม่ขึ้น เอาเมาส์ไป over ตรงครึ่งครึ่งกระดาษทางขวา ขึ้นไหม
ไม่ขึ้นค่ะ
ไม่ขึ้นโอเควิดีโอเรามาดูวิดีโอสิแต่ข้างนอกขึ้นเส้นไปได้อยู่นะวิดีโอเล่นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
หมดยัง
หมดแล้วค่ะ
จบการนำเสนอนะ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
อ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยนะคะ ที่มาเยี่ยมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ